สภาพน้ำท่วมบ้านชุมชนตลาดเก่าเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี หลายคนต้องเร่งขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงนะครับและบางส่วนออกนอกพื้นที่เพราะว่าขณะนี้น้ำจากแควหนุมานเอ่อล้นเข้าท่วมชุมชน ก่อนหน้านี้ที่อำเภอนาดีฝนตกหนักครับทำให้น้ำในอ่างนฤบดินทร์จินดามีปริมาณมากเกือบจะเต็มความจุอ่าง เจ้าหน้าที่กรมชลประทานต้องเร่งระบายน้ำลงมาที่แควหนุมานทำให้ชุมชนตลาดเก่าท่วมบางส่วนก่อนจะไหลลงแม่น้ำบางปะกง ส่วนที่จังหวัดชัยภูมิครับทหารเข้าไปตรวจสอบเหตุดินสไลด์ทำให้ก้อนหินขนาดใหญ่บริเวณยอดเขาพญาฝ่อ ซึ่งเป็นต้นน้ำชีถล่มลงมาทับอาคารศูนย์พักคอยภายในที่พักสงฆ์วัดเขาถ้ำพระตำบลแหลมทองอำเภอภักดีชุมพล ทำให้ห้องน้ำเสียหายทั้งหมด ฝ่ายปกครองต้องปิดศูนย์พักคอยและย้ายผู้กักตัวไปที่ศูนย์อื่น เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประเมินครับว่าอาจจะเกิดดินสไลด์ซ้ำอีกสาเหตุเกิดจากฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อวานนี้ทำให้ดินอุ้มน้ำและเกิดการชะล้างพังทลายเพื่อความปลอดภัยต้องอพยพคนออกจากพื้นที่ทั้งหมดให้พระย้ายไปจำวัดใกล้เคียง กรมชลประทานเตือนครับว่าคืนนี้น้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์กำลังไหลลงมาที่แม่น้ำป่าสัก คาดการณ์ว่าระดับน้ำแม่น้ำป่าสักที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์จะเริ่มล้นตลิ่ง 60-70 เซนติเมตรช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ ขณะที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ขอให้เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งต่อเนื่อง ส่วนพื้นที่ภาคอื่นๆกองอำนวยการน้ำแห่งชาติรายงานว่าคืนนี้ก็ต้องระวังน้ำท่วมและน้ำหลากทางภาคเหนือ 12 จังหวัด ส่วนภาคอีสาน 11 จังหวัด ขณะที่ความเสี่ยงน้ำท่วมน้ำหลากภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 กันยายนครับ